ก็ดีใจนะฮะ ตั้งแต่จัดมิสแกรนด์มาที่นี่มีผู้เข้าประกวดเยอะสุดครับ มีประมาณหก หกคนครับ <laughs> ก็โอเคครับ
นับนับไม่ถ้วนเลย
เขาเป็นแบบโมเดล all star นะฮะ โมเดลนำร่องให้เราดูนิดนึง ก็คือทุกคนเป็นบางคนก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่เลยนะฮะได้ตำแหน่งประจำจังหวัดอยู่ เขาก็ยอมที่จะสละตำแหน่งเพื่อจะมาท้าชนกันที่นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะครับ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ เปลี่ยนความซ้ำซากให้เป็นความแปลกใหม่ ก็ดีใจกับคุณกบแล้วก็คุณคิมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าใครจะเป็นตัวแทนภูเก็ต แต่ว่าผมว่ามันยากตรงที่ว่า ได้แล้วอะเราต้องมาดูว่าทีมภูเก็ตอะทำถึงทำจริงแค่ไหน เพราะว่าแต่ละคนต้องมีการพัฒนากันเกิดขึ้น อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งชมว่า เอ้ยเราทำกฎชเบลไปจนประสบความสำเร็จแล้วนะ จากคนหนึ่งซึ่งมาจากหนังสั้นใช่ไหมฮะ แล้วก็จากคนที่แบบทุกคนยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ จนในที่สุดไปไกลจนถึงรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International แล้วก็ตอนนี้เป็นนางเอก ยี่สิบสามสิบ ล้านแล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดคือแบบฝีมือนำพาซึ่งอนาคต เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นตัวแทนภูเก็ตในค่ำคืนนี้ ต้องรักษาคุณสมบัติและฐานเสียงของภูเก็ตคนเดิมๆไว้ด้วย นั่นคือภาระอันหนักอึ้งครับ
พี่บอลคะอย่างในรอบเนี้ยค่ะ มันมีน้องนางงามคนหนึ่งเนาะที่มาจากอีกเวทีหนึ่ง
ครับผม
อันนี้มันจะมีผลต่อคะแนนหรือการคัดเลือกยังไงไหมคะ
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปผมเองเนี่ยก็ถาม พี อาร์ พี อาร์ ก็ยังไม่ได้ปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
พี่เต้ยใช่ไหมคะ
พี่เต้ยยังไม่ได้ปลดล็อก คือผมแล้วแต่พี่เต้ยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เลยให้มันบรรยากาศมันพอเอาอารมณ์อร่วยไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย วนิดาเนี่ยก็มาเป็นแกรนมาก่อน นะฮะ เป็นแกรนชลบุรีนะครับ แล้วก็ชีวิตก็ผ่านทั้งยูนิเวิร์สและนางสาวไทย มันก็เลยคาราคาซังคาบลูกคาบดอก เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือให้โอกาสน้องละกันนะครับ ถ้าน้องทำถึงทำได้ น้องก็สามารถเป็นได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เขาบอกแล้วว่าเขาจะนับหนึ่งใหม่นะครับ ก็ ก็ ก็ให้โอกาสนี้เป็นของน้องไปก่อน เพราะว่ามันก็ไม่ยังไม่มีนโยบายเปลี่ยนแปลงอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ ขออนุญาตดูเป็นกรณีไปนิดๆหน่อยๆ ค่อยๆผ่อนคลายกันไป ฮะ สามารถชนะได้นะครับ เดี๋ยวรอติดตาม
เพราะว่าแฟนนางงามหลายคนก็ดีใจกับการที่มันเหมือนได้ปลดล็อกมาหนึ่ง step
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากมาอีก แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุยกันแล้วรู้เรื่อง ก็สามารถที่จะมาบอกกล่าวกันได้ แต่เราคงไม่ได้บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าโหจากนี้มันจะเป็นอย่างนี้ จากนี้มันจะเป็นอย่างนั้น เราผ่อนปลนแล้วก็ปลดปล่อยในระดับหนึ่ง เพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้น แล้วพอเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็คืออารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันนะฮะ เดี๋ยวจะนำไปสู่วิธีการที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
หลายคนก็เห็นความสัมพันธ์ กับบอสกับแม่ปุ้ย
ก็ <coughs> โดยปกติก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะก็มีการส่งสัญญาณที่เป็นมิตรกันนะครับแล้วก็สบายอกสบายใจกันมากขึ้นผมว่าตอนนี้ตัวผมเองก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องของคนในประเทศเท่าไหร่เพราะตอนนี้ผมโฟกัสเรื่อง international เป็นหลักนะฮะเพราะยังมีหลายคดีที่เรายังเคลียร์กันไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคนในประเทศผมว่ามันก็มีความเป็นมิตรนะฮะต่อกันแล้วก็อย่างเว็บไซต์บางเว็บที่อาจจะแบบเคยแบบอาจจะไม่ชอบผมหรือไม่ชอบ เอ็ม จี ไอ ก็อาจจะมีการกร่นบ่นด่ากันผมก็พยายามที่จะไม่ยุ่งแล้วก็ไม่มองแล้วก็ไม่ตำหนิผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็คนที่มีเหตุมีผลมีข้อเท็จจริงมันจะเป็นคนที่อยู่ได้ในระยะยาว
กับเอกสารที่ได้ออกมากับการแจ้งความ
ครับก็ อันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแจ้งตั้งแต่วันที่ สิบสองพฤศจิกายนเนื่องจากว่า ทางบริษัทเขาไม่ยอมเรื่องของการที่ฟาติมาเนี่ย ไปบอกกล่าวกับทุกคนว่าผมไปว่าเขาว่าโง่คือใช้คำว่า dumb head ซึ่งเรามี digital footprint เราโพสต์เอาไว้เรายังไม่ได้ลบเนี่ยกลับไปดูเนี่ยผมพูดว่า your damage ถ้าคุณไม่ทำกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็น your damage ก็คือมันเป็นข้อบกพร่องที่ทำให้คุณแบบขาดตกบกพร่องแหว่งแหว่งว้าวๆไปเองผมพูดคำนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทเขาค่อนข้างชัดเจนเขาก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความทิ้งไว้เพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเองอย่าปล่อยให้ผ่านเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวอายุความเกินสามเดือนแล้วมันจะไม่สามารถฟ้องได้เขาก็ฟ้องทิ้งนะแต่ไม่คิดว่าจะเอามาใช้ นะแล้วผมก็พยายามจะออมชอมด้วยกัน หลังประกวดก็พยายามประคับประคองบรรยากาศจับไม้จับมือเดินขึ้นเวทีนะครับแล้วไม่คอมเมนต์ไม่พาดพิงสร้างบรรยากาศให้มันดูเงียบสงบ แต่เผอิญว่าน้องกลับไปเนี่ย น้องก็แจ๋วฮะน้องก็ไปพาดพิงหลายคนไม่ใช่พาดพิงผมคนเดียวนะไปพาดพิงกรรมการที่ถอนตัวไปพาดพิงคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็พาดพิงผมและยังใช้คำนี้ ออกมาเล่าในรายการโทรทัศน์ว่าคำนี้มันเป็นคำที่ผมพูดกับเขา ซึ่งแบบทำให้เขาอะนะฮะมีพลังฮึดในการสู้ซึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องเท็จอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเขาเห็นว่าไม่สมควรก็เลยมีการโพสต์ย้อนหลังให้ว่าเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าน้องเนี่ยเป็นคนใส่ร้ายคนอื่น นะฮะเป็นคนให้ร้ายเราเป็นคนพูดเท็จ นะฮะ she always lying so that's why เราก็เลยต้องแบบเอาเอกสารมา statement ความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะฮะ ความชัดเจนมันมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับสิ่งที่เราทำไปเรารับผิดชอบทุกอย่างเรา apologize แล้ว ถึงเรื่องการที่เราควบคุมความรู้สึกไม่ไหว เนื่องจากว่าน้องใช้วิธีการยั่วยุสารพัดอย่าง ในการต่อต้านไม่ทำงานในการต่อต้านไม่ร่วมกิจกรรมในการต่อต้านในทุกเรื่อง แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เรารับไม่ได้ ก็คือการที่น้องมาใส่ร้ายเราว่าเราพูดคำว่า dumb head แต่เราไม่ได้พูดนั่นคือเป็นสาเหตุที่ ทางแผนกกฎหมายต้องเอาเรื่องนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
คดีหมิ่นประมาทใช่ไหม
เอ่อก็เป็นหมิ่นประมาทครับเป็นอาญานะฮะเป็นหมิ่นประมาทตอนนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมปล่อยผ่าน <coughs> แต่ว่าถ้าทางบริษัทเนี่ย ในฐานะเป็นบริษัทมหาชนน่ะถ้าเขาไม่ยอมก็คือเรื่องของเขา ผมก็ต้องให้ความอะลุ่มอล่วยสำหรับเจ้าหน้าที่แผนกที่เขาดูแลเรื่องกฎหมายนะครับก็เขาก็ทำตามระเบียบเขากลัวว่า ถ้าผ่านไปเรื่อยๆแล้ว น้องยังพูดคำนี้อีกยังใส่ร้ายซ้ำๆเนี่ย เกรงว่าเดี๋ยวอายุความมันจะขาดไป ก็เลยแสดงเจตจำนงถึงอายุความชัดเจนว่าได้แจ้งความไปแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าหมดอายุความแล้วนะเพราะฉะนั้นให้หยุดซะ นะก็ขอร้องให้น้องหยุด นะฮะโกหกหยุดใส่ความคนอื่นหยุดให้ร้ายซึ่งไม่เป็นความจริงกับเรา อันนี้มันมีหลักฐานชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคารพ my voice ด้วย และเคารพเรื่องจริงนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามี voice มันต้องมี respect มีความรับผิดชอบ แล้ว voice กับ respect มันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมันเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าใส่ความคนอื่นให้ร้ายคนอื่นพูดโกหกเพื่อทำร้ายคนอื่นมันไม่เรียก voice นะฮะมันมันเป็นเรียกการหมิ่นประมาทหรือการใส่ร้ายมากกว่าครับ
เท่ากับว่าตอนนี้
ถ้าเขามีการมีการให้สัมภาษณ์อีกพี่ณวัฒน์จะดำเนินการ
ก็ที่บริษัทเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ว่าก็ได้ติดต่อ ไปทางผู้ใหญ่เขาแล้วผู้ใหญ่เขาก็ติดต่อกลับมานะฮะเขาก็ผมก็บอกว่าก็มีวิธีเดียวก็คือต้องบอกให้เขาหยุดพูด เพราะว่าการพูดในสิ่งที่มันไม่จริง มันก็คือสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเสียหาย ตัวผมอะไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วมันก็เหมือนเดิมแหละ เหมือนการขุดคุยเรื่องปลอมขึ้นมาเล่าใหม่อะมันก็เหมือนการกลับไปสู่จุดเดิมว่าทำให้คนกลับมาก็ต้องขอบคุณทุกคนที่พอพูดปั๊บเนี่ยกระแสเหมือนจะเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่คนก็ไปตามหาความจริงมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่าเออคุณณวัฒน์ไม่ได้พูดคำว่า dumb head นะ I never said dumb head even one word. I said you are damaged. You can check all my footprint, digital footprint. มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเข้าถึงหลักการหลักฐานข้อข้อเท็จจริงว่าเราไม่เคยพูดเราถูกเขาใส่ร้ายมันจึงกลายเป็นคดีหมิ่นประมาท criminal ก็คือเป็นอาชญากรรมประเภทหนึ่งครับ
เท่ากับว่าตอนนี้น้องมีคดีติดตัวมันจะส่งผลให้ปลดเขาได้ไหม
อ๋อเรื่องปลดเนี่ยผมว่า ไม่ไม่ได้ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าใครจะไปปลดน้องล่ะครับน้องรู้สึกใหญ่ที่สุดในองค์กรนะฮะ ใครจะปลดน้องฮะ คุณลาอูจะปลดน้องเหรอฮะ
แต่
นะฮะอ่ะ
คือแบบพูดแบบ
มีคุยกับคุณอาอูไหมครับ
ก็คือตอนนี้น้องใหญ่ที่สุดในองค์กรครับไม่งั้นน้องคงไม่พูดจาแบบนี้ นะฮะแล้วน้องก็ต้องรู้สึกด้วยตัวเองด้วยว่าเออสิ่งที่น้องพูดไปทุกวันเนี่ยน้องโกหก แล้วน้องก็ยังโกหกต่อไปเรื่อยๆ ก็บอกให้น้องหยุดถ้าใครแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ก็แปลไปเลยนะฮะ น้องควรจะหยุดเพราะว่า การใส่ร้ายคนอื่น การ criminal คนอื่น หรือการ lie ที่แบบโกหกเพื่อใส่ความคนอื่น มันไม่ใช่ voice ต้องเข้าใจก่อนนะฮะมันคือความผิดทางอาญา ระหว่างความผิดทางอาญากับเสียงนะฮะที่เป็น empower มันคนละเรื่องกัน น้องอาจจะเข้าใจผิดนะฮะเพราะว่านี่คือนี่คือลักษณะที่ผิดกฎหมาย แล้วก็น้องใช้เส้นเรื่องที่ผิดกฎหมายใส่ร้ายคนอื่น มาเล่าเป็นเรื่องสาธารณะมันก็ไม่ดีครับนะฮะ
พี่ว่าค่ะอย่างล่าสุด
มันไม่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้หญิงเลยฮะ
อย่างล่าสุดข่าวคุณลาอู อันนี้พี่วัดพอได้ทราบความคืบหน้ายังไงบ้าง
ก็ก็ทราบครับก็ว่าแกก็โดนเยอะอยู่นะฮะก็ผมก็ได้ฝากข้อความไปถึงแกนั่นแหละก็คุยกันนะครับว่าเอออยากให้ฟาติมามุ่งปัจจุบันกับอนาคต เรื่องมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะพิสูจตัวเองได้ก็คือปัจจุบันกับอนาคตถ้าถ้าคุณจะเล่าเรื่องย้อนหลังก็ขอให้เป็นเรื่องจริง อันนี้ก็ได้พูดแล้วก็ก็ให้กำลังใจคุณลาอูนะครับว่าเออเราก็เป็นเพื่อนกัน เราก็คอย support กัน แล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ที่หนักมากในช่วงนี้ ซึ่งสารพัดเรื่องที่มันกำลังเกิดขึ้น รวมถึงเรื่องใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นการ freeze ใดๆนะที่เกิดขึ้น ผมว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผลทุกคนก็ต้องต้องรับผิดชอบอะนะฮะทุกคนในโลกใบนี้ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ใครโกหกก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ใครใส่ร้าย ใครทำร้ายใครก็ต้องรับผิดชอบนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ
อย่างมันมี
กระแสกระแสออกหมายจับบอกว่าคุณลาอูยังเข้าประเทศไม่ได้จริง
เท่าที่ผมได้ยินก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาออกหมายก็คือมีการออกหมายนะฮะแต่ว่าจะกันเป็นพยานหรือยังเป็นจำเลยผมไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ที่มีการออกการฟรีซบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไปตามข่าวที่เราก็รู้เหมือนกันว่าข่าวมันก็เป็นประมาณนั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเขาเยอะนะในช่วงนี้เพราะว่าแต่ละคนเขามีมุมปัญหาของเขาซึ่งบังเอิญเนี่ยทั้งหมด <coughs> มันเป็นเวทีเดียวที่มีปัญหา สามสี่ อย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะก็มีปัญหาเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น การการเล่าเรื่องเท็จ การใส่ร้ายคน ไม่ว่าเรื่องของเจ้าของทั้งสองคน ก็มีปัญหาคาราคาซังเรื่องของทางกฎหมาย เราก็ต้องยอมรับว่าทั้งหมดมันจะพา Universe ไปสู่จุดไหน ผมก็สุดคาดเดาได้
พี่วัดครับนะขออนุญาตถามถึงเรื่อง Miss Universe อย่างหลายกระแสตอนนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคนก็บอกว่าเออที่หนึ่งเป็นของเจ้าของ ที่สองเป็นของเจ้าภาพพี่วัด
ที่สอง โอ้อันไหนก็แล้วแต่ครับอย่าเราอย่าไปสนใจเลยครับนะฮะเราสนใจว่าเอ่อสิ่งที่เราทำเต็มความสามารถแล้ว ใครจะไปบังคับได้นะฮะทุกคนที่ตัดสินใจได้ก็คือองค์กร องค์กรก็คือไม่ใช่เรานะเราเป็นเพียงแค่ host เจ้าภาพนะถ้าเราตัดสินใจได้ผลลัพธ์มันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกครับอันนี้พูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วเราก็รู้พร้อมๆกับทุกคนนะฮะแล้วก็ผมว่าวีนาก็เหมาะกับการเป็นรองหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมว่าที่หนึ่งน้องอาจจะยังไม่เหมาะด้วยในปีนี้นะฮะเราไม่รู้ว่าที่หนึ่งแล้วต้องไปเจออะไรอีกนะฮะก็ถือว่าอยู่ใน safe zone ของพวกเราดีกว่านะครับไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็ไม่มีการขอตำแหน่ง
ด้วยอำนาจการเป็น host ไม่มีแน่นอน
ไม่ไม่เกี่ยวข้องครับเราไม่กล้าคุยไม่กล้าเสนอไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะเรากลัวว่าทุกคนเก็บข้อมูล
อืม
แล้วก็จะมาทิ่มแทงเราวันหลังก็ได้เพราะฉะนั้นเราขออยู่ใน safe zone ทำงานอย่างเดียวแล้วก็ หลักฐานทุกอย่างที่มีอยู่ก็คือเป็นหลักฐานการทำงานปกติไม่มีการขออะไรเป็นกรณีพิเศษและก็ไม่เคยที่คิดจะขออะไรใครครับ
สำหรับรองหนึ่งเราได้มาด้วยความสามารถ
โคตรบริสุทธิ์เลย <laughs> เพราะว่าก็ดูตามสภาพอะครับผมว่าถ้าในเอเชียผมก็บอกแล้วไงว่าในเอเชียเรายืนหนึ่ง นะเราทำให้ตัวเรายืนหนึ่งได้ <coughs> เขาก็เขาก็เราก็น่าจะได้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วก่อนวันก่อนที่ วันก่อนประกวด เขามีประชุมแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เอามิสอะไรสักมิสหนึ่งถูกไหมฮะ ทุกคนก็เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านประสบการณ์มิสนี้มาก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วทุกคนก็คิดออก นะทุกคนก็ไปคำนวณผลเอาก็ได้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นหนึ่งในเอเชียอยู่แล้วอันนี้พูดเรื่องจริง นะฮะแล้วเราเป็นบริษัทที่เราจัดประกวดใหญ่โตนะฮะด้วย performance ของการประกวดระดับชาติ National Pageant Universe ของเราไม่เป็นสองรองใคร ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ perform ของมันชัดเจนมากแล้ววีนาเข้ามาแปดปี สามสี่ รอบ แล้วก็มีวิวัฒนาการในการจัดการได้ดีผมว่ามันไม่มีวันค้านสายตาถ้าในเอเชียเราคือที่หนึ่ง เราก็พูดคำนี้ครับคือสุดแล้วนะฮะแต่ที่หนึ่งของเราจะไปอยู่รองหนึ่งรองสองอันนี้ก็สุดแท้แต่เขาจะเลือกครับ
อ่ะอย่างเรื่องราวดีๆ เอ็ม ซี ไอ All Star ครับ
เจอตัวคุณแอนหรือยังคะ
<laughs> อะไรนะฮะ
เจอตัวคุณแอนหรือยัง
<coughs> เจอแต่แอนทองผสมฮะ เออ อย่าไปพูดถึงคนที่เขาอาจจะออกไปอยู่ข้างนอกวงแล้วนะครับเพราะว่าเขาคุณแอนเขาก็ยืนยันว่าเขาอยู่นอกวง นะฮะไปไกลมาก ทั้งด้านบริษัทแล้วก็ด้าน Universe นะครับเราก็แค่จับตามองดูว่า Universe หลังจากนี้จะไปทิศทางไหน นะครับเพราะเราเองเราก็ไม่มั่นใจว่า อาองค์กรหลัก จะ move ไปอย่างไรเราจะใช้วิธีในการสร้างกลยุทธ์การตลาด ด้วยวิธีอะไรแต่ณตอนนี้ลิขสิทธิ์ Universe Thailand เป็นของเราเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำก็คือต้องหาตัวแทนประเทศไทยต่อไป นะฮะเพื่อจะเป็นตัวแทนในปีต่อไป ถ้ายังเป็นโปรโตริโกเราก็ส่งไปโปรโตริโก
อ่ะ
หน้าที่เรามีแค่นั้นที่สำคัญที่สุดครับ
มันเป็นอย่างที่คุณสนธิได้ออกมาไลฟ์ก่อนหน้านี้ไหม ที่อธิบายเรื่องของทางคุณแอน
เออผมว่า มัน มันก็ไม่ผมไม่สามารถจะพูดได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า <coughs> ทุกอย่างเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องนี้มันก็อยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์นะฮะแล้วมันอยู่ที่ creditor <coughs> ก็คือเจ้าหนี้ ทุกคนถ้ามีอะไรเนี่ยมันจะ reaction ออกมาอย่างเห็นได้โดย โดยประจักษ์ ผมว่าต้องไปตามที่ตรงนั้นมากกว่าแต่ที่แน่ๆคือเราก็ต้องยอมรับครับว่าสถานการณ์นี้ไม่ดีและไม่เอื้ออำนวยต่อคำว่า Universe เท่าไหร่นักเราต้องเข้าใจในบริบทนี้ก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าเราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรตัวผมเองไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรที่จะไปรันอะไรมากมาย ผมก็แค่ตำแหน่งเล็กๆที่ช่วยดูช่วยรู้ช่วยเห็นพอสมควร แต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมหรือใครจะเอาความคิดของผมไปพิจารณาหรือไม่มันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของทุกคนอยู่แล้วครับผม
กับทาง ที ซี เขาก็ยังยืนยันว่ามันไม่ได้
ว่าเขาจะเจรจา
ใครนะฮะ
ทาง ที ซี จี
เหรออันนี้ผมการันตีได้นะว่าไม่จริงฮะอันนี้อันนี้ผมคุยให้ได้ อ่าผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับนะฮะเป็นไปไม่ได้ ด้วยเงื่อนไขหลายประการนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ เอ่อคนเราจะซื้อขายด้วยกันผมว่าน่าจะมี connection และน่าจะมีการพูดคุยกันมาก่อน แล้วก็เรื่องของกฎหมายก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย มันอยู่ภายใต้การฟื้นฟูของศาลล้มละลายมันก็ไม่สามารถจะซื้อขายได้อยู่แล้ว แล้วก็ จากการแถลงข่าว ผมก็มองไม่เห็นว่าสิ่งที่พูดมา มันจะเป็นจริงด้วยกระบวนการอะไร นะฮะต่อให้มีเงินเยอะขนาดไหนแต่ถ้ากระบวนการมันไม่เกิด มันก็ไม่สามารถจะไปสู่จุดนั้นได้ นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แกพูดออกมาเนี่ยไม่รู้พูดเพราะอะไร นะฮะแต่ว่าถามผมว่าเป็นไปได้ไหม ผมยังยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
อ่ะ
อ่ะพี่ว่าทีนี้เอ็ม
หลายคนว้าว
จีไอ
เอ็ม ที ไอ All Star เลยค่ะรายละเอียดมันยังไง
กับ ออสตา
ก็ออสตาตอนนี้ก็กำลังสนุกนะฮะเป็นความเป็นความคึกของพวกเรานะฮะ
คะ อ่า อ่า
ที่แบบอยู่ๆแล้วมันเบื่อหลังจากทำอะไรเสร็จแล้วแบบรู้สึกเซ็งมาก นะฮะเราก็เลยคิดว่าเอ้ย <coughs> ธรรมดาเราจะทำออสตาครบสิบห้าปีใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ปีนี้ปีที่สิบสี่นะฮะกำลังจะขึ้นปีที่สิบห้าเราก็ทำก่อนเลยหนึ่งปี
อ่า
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า นางงามทุกเวทีที่เคยประกวดมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Universe ไม่ว่าจะเป็น World International Supra Earth นะฮะ Tourism Globe อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ตั้งแต่ Minor Major จนเวทีไม่ใหญ่มาก นะครับที่เคยประกวดระดับอินเตอร์มาแล้วสามารถมาลงได้หมด
ต้องต้องไม่ใช่
นะฮะ ขอแก้นิดนึงว่าแม้กระทั่งผู้เคยชนะแล้ว ระดับได้มงใหญ่ของการไปประกวดอินเตอร์แล้วอยากมาลงก็ให้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีเพราะว่ามีคนติดต่อมาหลังบ้านบังเอิญว่าเขาชนะมงใหญ่มาแล้วเขาบอกเขาอยากจะมาลงอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเอาถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนกฎอีกนิดนึงคือ ทุกคน ขอให้มีประสบการณ์ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ช่างมัน unplace ก็ได้ตกรอบแรกก็ได้ หรือได้มงวันนั้นกลับมายกตัวอย่างอ่ะสมมุติเชอเอมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาได้มงโกลบแล้วก็อยากมาลง All Star ก็ลงได้ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เคลียร์ทุกคนกลับมาได้หมดนะฮะสามารถที่จะสมัครได้โดยตรง เอ็ม จี ไอ All Star นะครับ at miss grand international dot com ตอนนี้คนสมัครมาเยอะ นะฮะแต่เป็น transgender ประมาณครึ่งหนึ่งครับ คุณปอเปี๊ยะสมัครยังฮะ <coughs> ยังเลยฮะ
แต่ละประเทศนี่สมัครได้กี่คนครับ
เออเราไม่จำกัดจำนวนคนแต่ละประเทศ แต่เราจะพยายามจำกัดจำนวนคนทั้งหมดไม่เกิน เจ็ดถึงแปดสิบ คน เราจะเน้นบุคคลเป็นหลัก มันไม่เหมือน Grand ไม่เหมือน World ไม่เหมือน Universe อันนั้นก็คือหนึ่งคนต่อสายสะพายใช้คำว่าประเทศ แต่อันนี้สมมุติว่าสมมุติว่าปวินสุดาลง
อ่า
มันก็จะเป็นสายสะพายปวินสุดา
อ่า
แล้วก็ โลโก้เป็นธงชาติไทยข้างบนเล็กๆอ่าสมมุติว่าเนี่ยปอเปี๊ยะ
อ่าเป็น
อ่าก็เป็นธงชาติไทย อย่างเงี้ยคือเราไม่ได้บอกว่าประเทศละคนหรือประเทศละสองคน เพราะบางประเทศตอนนี้ส่งมาเยอะมาก นะเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเรารับแค่คนเดียว มันก็ไม่ได้อีก เพราะคนนี้ก็ดังคนนี้ก็ดังคนนี้ก็อยากมา มาเลย ถ้ายังอยู่ในเจ็ดแปดสิบแล้วคิดว่าดังจริงมาเลย เราไม่เน้นชื่อประเทศ เพราะว่าบางประเทศ เขาอาจจะไม่ค่อยเคยมีประสบการณ์ international เท่าไหร่ เช่นอิรักอิหร่านอะไรพวกนี้มันน้อยมาก เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของคุณว่าคุณคิดว่าคุณสนุกกับมันไหมนะครับ คุณกล้าพอไหม ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดความสนุกมากขึ้น แล้วก็ มารับแสง นะฮะมารับโอกาส มา enjoy life ในประเทศไทยกันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม final วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวัน
และแฟนนางงามช่วยเชียร์ให้
นะฮะแล้วที่สำคัญคือ คนที่ได้ชนะเลิศจะได้ หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐทันที นะฮะแล้วก็จะเป็นคนที่ automatic นะฮะไป อี พี สอง ได้ top ยี่สิบห้า automatic ทันทีด้วย เดี๋ยวต้องบอกเข้าใจนี้นะครับว่าเราจะมีการเก็บตัวกัน คะแนนช่วงเก็บตัวทั้งหมด เราจะตัดเข้า ยี่สิบห้า คน พอเข้า ยี่สิบห้า คนปั๊บ จะ set zero คะแนนเป็นศูนย์ให้กรรมการรอบเวทีเป็นคนให้คะแนนจาก ยี่สิบห้า เหลือ สิบ เหลือ ห้า แล้วก็ตัดสินครับ
เป็น อี พี ไปเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้กรรมการในการตัดสินนะฮะใช้กรรมการในการตัดสิน ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะฮะในกองตัดสินเพียงแค่จากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัดเหลือ ยี่สิบห้า ในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับพอพ้น ยี่สิบห้า ปั๊บจะเซตเป็นศูนย์กรรมการข้างเวทีเป็นผู้ให้คะแนนจนจบ นะผู้ที่ได้มงกุฎ เอ็ม จี ไอ All Star จะได้เงินสด หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ นะฮะดำรงตำแหน่งจนถึง อี พี สอง อี พี สอง ไม่จำเป็นต้องทุกปีอาจจะทุกหกเดือนก็ได้ถ้าเราไหว นะเจ็ดเดือนก็ได้อยากทำก็ทำแต่ว่าคนที่ได้ชนะเนี่ย
อ่า
จะมีเขาเรียกว่า fast track ก็คือจะต้องกลับมาร่วมประกวด อี พี สอง โดยที่ไม่ต้องเก็บตัวขึ้นรอบ ยี่สิบห้า คน automatic ทันที ให้กรรมการพิจารณาสู้ต่อไป
อ่า
ถ้ายังคงเก็บมงกุฎชัยชนะไว้ได้เป็นครั้งที่สองก็ได้อีกแสนเหรียญ
อ่า
มากสุดได้แค่สามครั้งต่อเนื่อง ถ้าได้สามครั้งต่อเนื่องได้หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ แล้วจบชีวิต แล้วจบชีวิตเราไม่ต้องมาอีกแล้ว ไม่ต้องมาอีกแล้ว
ว่าถ้าถ้าถ้าคนที่ได้อายุเขาเกินจากสี่สิบ
นะ ไม่เป็นไรครับ start up ได้ฮะ start up เท่าไหร่ก็นับต่อให้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ปัญหาครับ มงแรก มงครั้งแรกถ้าสมมุติ สามสิบเก้า แล้ว สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ถ้าคุณสามารถชนะสามครั้งได้คุณได้หนึ่งล้านเหรียญ
ส่วนส่วนใหญ่เราตัดสินที่อะไรครับพี่วัด performance speech หรือ
เราตัดสินตั้งแต่ bio เลยฮะ
อืม
เราจะเป็นโจทย์ก็ bio performance แล้วก็โจทย์ทุกวันเช่นโจทย์วันเข้ากอง นะฮะ ลุคของใครดีสุด ก็คัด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 มา เราก็ไม่มีชุดประจำชาติ
อืม
จะมี prelim นะฮะอยู่สามชุด ชุดแรกก็คือชุดว่ายน้ำชุดที่สองก็คือชุดราตรีชุดที่สามก็คือชุดค็อกเทลไม่แต่งหน้า ไดผมตรงเท่านั้นห้ามแต่งหน้าใดๆทั้งสิ้น
อ่า
นะ
เก็บเก็บตัวที่ไหนครับพี่วัด
ฮะ
เก็บตัวที่ไหนคะ
ที่บ้านผมกรุงเทพ
<laughs> หรือ
ตอนตอนนี้ standby ไว้กรุงเทพก่อนเพราะว่า
อ่า
เราไม่อยากเคลื่อนย้ายเยอะเพราะเราจะทำเหมือนรายการทีวีนิดๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความคล่องตัวของทีม ที่มันจะไม่เคลื่อนย้ายอะไรมากครับ แต่ก็อาจจะไป ใกล้ๆบ้างอะไรบ้างแล้วแต่โจทย์ครับ
อืม
ครับ ก็ฝากด้วยฝากด้วย นะ
เปิดรับทุกเวทีใช่ไหมคะ
ต้น
อะไรนะ
ย้ำว่าเปิดรับทุกเวที
เปิดรับทุกเวทีในโลกใบนี้ไม่มีเงื่อนไข
ในในไทยตอนนี้คนสมัครเยอะขนาดไหน
โอ้ยผมยังไม่เห็นคนไทยเอาจริงเอาจังเลยฮะ
หรอ
<coughs> มีแต่มีคนบอกมาว่า เอ่อแอนโทเนียได้ครับยินดีฮะ ไม่เห็นแปลกเลยฮะแอนโทเนียก็ชนะซูปรามาแล้ว ก็มาได้ไม่มีปัญหาได้หมดครับเอาใครอีกฮะ
เพื่อนบ้านมาได้ไหมคะ
เพื่อนบ้านมาได้ไหมคะหลายคนอยากให้แต่
ใครอ่ะ
พิชชี่นาโน
อ๋อได้ครับนาโนก็มาได้
และ
มาได้ฮะ ก็ all star ไงถ้าคิดว่าเขายังมีความเป็น star เหลือก็มาได้เลยฮะ เราไม่ได้ว่ากันนะฮะเพราะว่าเราเปิดโล่งเราค่อยมาชำแหละกันทีหลัง
แล้ว
นะฮะ
และอย่างเรเชลล่ะคะที่โดน ประกาศคืนไป
โดนแขวนไหม
อ๋อถ้าอยากมาก็มาสิฮะ คือผมมาเปิดให้มาหมดแหละเพียงแค่ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
อ่า ถ้ากล้าก็มา
มาเถอะอยากมาก็มานะครับเราทำเพื่อความสนุกแล้วก็ทำเพื่อเป็น
เออ
challenge ให้กับทุกๆคนว่าเขายังมีไฟเหลือหรือเปล่าอย่าลืมนะครับผู้ชนะครั้งแรกยังไม่หมดหน้าที่นอกจากดำรงตำแหน่งแล้วยังต้องมาขึ้นประกวดครั้งที่สอง โดยที่การันตีว่าเข้ารอบยี่สิบห้าคน แล้วก็เซตเป็นศูนย์เพื่อให้กรรมการ เลือกเพื่อจะผลักเข้าสิบเข้าห้าถ้าเขาไปตุ๊บตอนไหนก็เรื่องของเขาก็ถือว่าจบ season เขานะฮะเขาก็เอามงกุฎให้คนต่อไปแต่ถ้าเกิดเขามงซ้ำเขาก็ได้มงต่อได้เงินเพิ่ม ถ้าครบสามรอบจะได้หนึ่งล้านเหรียญแล้วก็ถือว่าไม่ต้องมาอีกแล้ว
วัดครับเวทีมันจะแตกต่างจากแกรนด์จาก เอ็มยูจาก
อ๋อมันไม่ มัน มันจะต่างจาก Grand ครับ เพราะ Grand ผมเป็น entertainment สนุก แล้วเต้น แต่อันนี้ขอเป็นแบบ performance เยอะๆ performance เยอะๆ แล้วก็เน้นกรรมการ กรรมการก็คืออยากให้ผู้ชนะของแต่ละเวทีสำคัญสำคัญเป็นตัวแทนมาเป็นกรรมการนะฮะ มาเป็นกรรมการเราต้องเป็นกลางให้ได้เยอะที่สุด
หลายหลายคนบอกว่าเวทีนี้จะมาแทนที่เวที
นะครับ
เอ็ม ยู
ไม่หรอกครับ เอ็ม ยู ก็ยังคงเป็น เอ็ม ยู เหมือนเดิมนะครับเป็นประเพณีของเขา แต่อันเนี้ยเรียกว่าเป็น เอ่อ เป็นเวทีใหม่ที่ตอบโจทย์ของคนน่าเบื่อ คือเบื่อไปหมดแล้วทุกอย่าง ก็ลองมาดูอันนี้ดูครับ
การันตีว่ามีคณะกรรมการแน่นอน
อ๋อมีครับ ยี่สิบห้า คนแรกเนี่ย พวกเราเป็นคนตัดสินให้
อืม
ดูจากพฤติกรรม ดูจากทุกอย่างที่เราให้โจทย์ แล้วก็หลังจากพอได้ ยี่สิบห้า คนแล้วที่เหลือเป็นกรรมการล้วนๆนะฮะ มีบริษัทตรวจสอบทางผลนะฮะ เป็นการการันตี ไม่ใช่ตัดสินกันเองครับ
เพราะหลายเพราะหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์บอสณวัฒน์เป็นกรรมการ
ฝากด้วยนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็เป็น Grand ครับ ก็กลับไปเป็น Grand อันนี้เป็น All Star All Star ก็คนทางบ้านก็มีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินด้วยนะครับ แต่ mechanic จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลัง ตอนนี้อีเมลมาประมาณ สี่ห้าสิบ เมลนะ ก็เยอะอยู่ฮะ เยอะอยู่
มีมีมงใหญ่แกรนด์สแลมหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่ ก็ผมก็ไม่ ผมยังไม่ค่อยได้อ่านฮะ เนี่ยมันก็ไถกันมาตลอดเวลาอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็วิ่งกันมาเนี่ย อันนี้คือใบสมัครที่เขาโหลดเข้ามาให้พิจารณา เนี่ย นี่ตอบไปแล้วนะ ที่จะตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ย ยังไม่ได้ตอบอีกบานเลย เนี่ยเยอะมากๆ ไม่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 เอาแค่ประมาณ
เอาเท่าไหร่
เจ็ดแปดสิบ คนพอฮะ
งั้นคือตอนนี้ก็คือใครสมัครก่อนก็คือจะได้ได้ก่อนหรือคัดยังไงครับ
ก็ก็ไม่เราไม่คัดครับ ถ้าเราพอใจแล้วก็หยุดแค่นั้นเลยครับ
อ่ะคือเปิดเปิดตั้งแต่เปิดตั้งแต่วันนี้
นี่มีคนเขาเขา register จนเสร็จแล้วนะก็มีนะ แต่เรายังไม่เปิดตัวเท่านั้นแหละอ่า <coughs> อืม
ในไทยเหรอครับพี่วัดในไทยเหรอครับ
อืม มีคนต่างชาติเยอะครับ แล้วก็มีพวก Universe ที่เพิ่งลงไป ก็อยากกลับมาก็มีอย่างเงี้ยก็มีก็มีก็มีเพิ่งลงไป ก็ถือว่ามาเที่ยวมา enjoy เพื่อนฝูง แล้วก็มารับประสบการณ์ที่แบบ เออได้ส่งได้แสง ได้ follower แล้วก็ได้ได้มาทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำจริงๆ อีกสักครั้งหนึ่งไหม แล้วถ้าฟลุกขึ้นมาเกิดมันดังจริงๆอ่ะถูกไหมล่ะ มันอาจจะดังมากๆก็ได้นะ ถ้าเกิดใครได้หนึ่งสมัยแล้วอ่ะ ฐานแฟนคลับมันเยอะขึ้นอ่ะ เอามาลุ้นสมัยที่สองอ่ะ มันจะกลายเป็น <coughs> กองทัพนะฮะที่มาลุ้นกัน แล้วก็เกิดได้สองแล้วอ่ะ สมมุติถ้าลุ้นอันที่สามเนี่ยโหรับรอง ต้อง Impact แล้วฮะ
อย่างที่มันมี
เพิ่มกลับยังครับ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขา confirm เพราะว่าเราขออะไรไปตามที่เราต้องการก่อนขอ bio ขอโครงการขอสิ่งที่คุณทำให้สังคมขอเวทีที่คุณประกวดอะไรเงี้ยขอรูปหน้าตรงขอรูปเต็มตัวส่งกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วถึงพิจารณาให้ นะฮะแล้วก็ขอ statement ด้วยนะฮะ
ดูบัญชีก่อน
ดูบัญชี